ท่านผู้ชมเจ้าขาเขาบอกว่าคนเราชนะก็ด้วยความคิด ปุ๋ยจาก 400 กว่าบาทขึ้นมาเป็น 1,200 ปุ๋ยราคาแพง 3-4 เท่า แต่ข้าวลดลงไปเหลือบะหมี่สำเร็จรูปยังแพงกว่าที่บนดอย น้ำท่วมผักแพงมันบอกว่าน้ำท่วมแล้วผักแพง แล้วเวลาน้ำท่วมข้าวทำไมข้าวกูไม่แพง ภาครัฐมาไม่ถึงประชาชนต้องดูแลกันก่อน
สหกรณ์การเกษตรโพนทรายจำกัดตั้งใจที่จะทำงานอย่างจริงจังครับ
แต่ตอนนี้เรากำลังจะเป็นหนี้เพิ่มอีก2
ครับ
ล้าน
ใช่ครับ เป็นหนี้ก็ยอมครับ เพื่อที่จะช่วยชาวบ้านครับ
เอาเครื่องอะไรมา
เครื่องผสมปุ๋ยอัตโนมัติครับกำลังการผลิต 30 ตันต่อวัน
นา1 ไร่
1 ไร่ครับ ค่าปุ๋ย
ประมาณ 800 ถึง 1,000
ใช่ครับ 800 ถึง 1,000 ครับ
แล้ว 1 ไร่ได้ข้าวประมาณเท่าไหร่
400 กิโลครับ
กิโล400 กิโลโลละ10 บาท
10 บาทครับ
ได้เท่าไหร่
4,000 ครับ เมื่อปุ๋ยที่ผลิตออกมาเนี่ยจะได้ต้นทุนต่อกระสอบถูกกว่าตลาดประมาณ 200 บาทต่อหนึ่งกระสอบ
โอ้โห
300 ถึง 350 บาทต่อไร่นะครับ แทนที่จะจ่าย 800 ถึง 1,000
ต้นข้าวแข็งแรงน้ำหนักดีครับ
เด่นชัดค่ะ 100%ค่ะ
เรื่องอะไร
ผลผลิตเพิ่มขึ้นครับต้นทุนลดลงครับต้นข้าวแข็งแรงครับ
แน่นอน แน่นอน เมื่อทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือสหกรณ์ที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างนี้อยู่ได้ 400 ขึ้นมาเป็น 1,200 แต่ของเราก็จะทำให้ราคาต่ำลงอีก
ครับ ครับลดลงมา 200 บาทครับต่อกระสอบครับ
เหลือ
ข้าวทุ่งกุลาเมืองร้อยเอ็ดแซ่บหลายเด้อ
เยี่ยมปุ๋ยสั่งตัดเด่นชัดเรื่องผลผลิตเย้
สหกรณ์ก้าวไกลด้วยน้ำพระทัยในหลวง